ใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มเลือดให้เรา <coughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลาเป็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปอยู่เอ้ยใครจีครับ เอ้ย ดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแบบ Blox fruits นั่นเอง ผมก็ จะ ไปให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่า ของ เกาะที่เรืออีกไม่ใช่ครับ เรือผีมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ มันอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้น <coughs> ตรงนั้นนะ มันอยู่ประมาณตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกระโดดขึ้นไปให้ทุกคน เอาแหละ ที่เราก็ไม่ต้องรอแล้วผมก็จะไปดูก่อน ก็เข้าไปใหม่นะโอเคผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยอย่างแรกผม จะ ว่า ห้องนี้เป็น หน้ากากอะไรนะครับ นี่เป็นหน้ากากกูนะครับ ที่เวลาเราตีแล้วเลือดมันลดนะครับ มันก็จะ เลือดมันลดแล้วใช่ไหมครับเลือดเราน้อยใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มเลือดให้เรา <coughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลาเป็นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปอยู่เอ้ยใครจีครับ เอ้ย มันโปรค่ะ มันเป็นโปรหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะผมก็จะแวบตัวไปเพื่อที่จะไปอยู่ตรงประมาณข้างๆเกาะ ที่มันอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้นะ เอาแหละนะผมก็จะไปอยู่ที่ นู่นไปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้คิดอะไรมากนะ ผมก็จะไปเลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรนะครับโอเคนะ ผมก็ต้องไปเลยนะ ไม่ต้องรีรออะไรเลยนะครับ เอาแหละครับ ผมก็จะรีบไปเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเสียเวลานะครับ โอเคแหละครับ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องรีบเข้าไปก่อนที่ผมจะไม่ได้เก็บกล่อง กล่อง เป็นกล่องธรรมดานะครับ กับกล่อง สีทองนะครับ ผมก็จะไปทางนู่นนะเพราะว่าผมไม่ได้ ไปโลกสาม <laughs> ผมก็จะไปเลยนะไม่แบบไม่ต้องรีรอ โอเคครับผมต้องใช้ skill วิ่งเร็วก่อน แล้วพอผมถึงแล้วผมก็ต้อง ปิดร่างก่อนนะ แล้วผมก็จะวิ่ง speed ไปเลย speed speed เพื่อที่จะวิ่งเข้าไปสุ่มผลนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะไปสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยแต่ผมขอเก็บกล่องก่อนนะตรงมันไม่บอก ที่เราต้องเยอะกว่านะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตั้ง2,300เปนะครับ เมื่อกี้ได้800 800นะครับ อันนี้มาดูกันโอ้โหได้ตั้ง2,706 2,706นะครับ 2,600นะครับ ก็คือผมจะไป เพื่อที่จะ เสียเวลากันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็จะสุ่มผลในสามสองหนึ่ง โอเคได้แล้วครับ เหลือ50,000โอเคครับ โอ้ได้ผลกลางนะเนี่ย ผมยังไม่แล้วเก็บไปก่อน เหลือ50,000นะ โอเคตอนนี้โรงงานเปิดแล้วต้องรีบไป สามสองหนึ่งครับไปเลย เรื่องมันเร็วมากโอ้โห นี่แหละท่านผู้ชม ลาก่อนครับ โอเคถ้าผมเข้าเสร็จแล้วผมก็จะ มานั่งดูผลนะครับ แล้วนี่คือของในตัวผมที่ผมเล่นนาน เอาแหละครับอันนี้ผมก็อยู่ประมาณ ผมก็จะไปดูผลว่ามีอะไรเกิดแต่ไม่ได้ซื้อนะครับ โอเค ไม่มีผลอะไรขายเลยครับท่านผู้ชม ไม่ใครเรียกผลด้วย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ประมาณตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะมาดูอะไรตรงนี้ครับ มีแต่ของราคา โอ้ตั้ง400ไม่ดู99เยอะอยู่นะ450เยอะมาก 1,400แล้วครับโอเคครับผมก็จะ ปิดคลิปลงแล้วนะครับบุยบุย